ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี เข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวย เมื่อนี้ก็เดินทางมายังอยู่ที่วัด สำนักสงฆ์ป่าไร่อ้อยครับก็มาตามต่อตัวเลขต้นตะเคียนสาวให้โชคนะครับเนาะ ว่าสีได้ ตัวเก่าบอคือสีได้ตัวใหม่เอา เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ ข้อสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะ เดินทางมาหอดมาถึงแล้ว ก็เลย มาแวะเบิ่ง ตามต้นไม้ต่างๆที่เคยได้โชคแล้วครับ เอฟ ซี ครับ สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามานะครับเนาะก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ขออนุเคราะห์จาก เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อ ใส่นิ้วมือน้อยๆของขันจิ้มลงไปมองหัวไม่มือสี่ขึ้นเนาะครับเนาะ ขอคนละหนึ่งครั้งกะพ่อครับขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆที่ติดตามชมคลิปพ่อไสวพารวย มาตลอดครับ พอดีเมื่อนี้เขามาแล้วกะ มาเลาะ หา เบิ่งบรรยากาศแถว สำนักสงฆ์ป่าไร่อ้อยตามปกติครับ คือว่า สิพา เอฟ ซี ไปเบิ่ง ต้นตะเคียนสาวที่เคยมีโชคมีลาภเนาะครับเนาะ เขามาแล้วสามตัว เขามาสองงวดติดๆกันเลยครับนะ มายามใดก็มาเห็นเป็นตัวเลข ไป ตามพ่อไสวพารวยไปครับบัดนี้สิพายางไป เบิ่งต้นตะเคียนนะครับเนาะ ที่ มี ผ้าแดงมัดไว้อยู่ครับเด้อต้นตะเคียนต้นนี้เคยให้โชคให้ลาภมาแล้วบ่เคยขาดครับ ได้มาตลอดตั้งแต่พ่อไสวมาเห็นตัวเลขก็มีผู้ ที่เอาดอกไม้ธูปเทียนนะครับเนาะ มาสักการะกราบไหว้บูชาขอโชคลาภอยู่เป็นประจำแต่ว่ามื้อนี้มา มาเห็นบัดนี้คือสิแม่นมีผู้มา เอาละครับเนาะมีผู้มาขอโชคขอลาภละ เพิ่นก็มาถาก ต้นตะเคียนนะครับ ถากออกบักใหญ่นึงครับบัดนี้โอ้ยเพิ่นก็สิเก็บสิปวดอะเนาะเนาะครับเนาะถากเพิ่นใหญ่โพดนะครับมึงดูละครับห้อยถากห้อยยังไง ไงอีหลีครับจนว่า อัน โอ้นะจนหอดแกนหอดยังนะครับเนาะ อืม เอา เบิ่งดูครับ เอฟ ซี ครับเป็นตาพ่อไสวมานี่บ่เคยมา อ่าถากเพิ่นแต่ต้องหยังเพิ่นเด้ครับน้ำมากกะสิมาเบิ่งตามเปลือกไม้เปลือกหยังคือ กะห้อยเก่าของเพิ่นล่ะครับกะสิเห็นโชคเห็นลาภไปได้ตัวดีไปฝาก เอฟ ซี อยู่เป็นประจำนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ กลับมาเฮามายางเลาะเบิ่งครับยางเลาะเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ สัญลักษณ์ของต้นตะเคียนสาวเป็นหยังคืออ่าพ่อไสวก็ให้สัญลักษณ์ว่าเป็นต้นตะเคียนสาวนะครับเนาะเพราะว่า อ่าเอาอันนี้เป็นงาใหม่ก็ดอกมาตัวนี้ว่าเป็นอหย่างตกมาหันนะครับเนาะ เพิ่นก็มีสัญลักษณ์ของ อ่า เป็นให้เห็นเนาะครับเนาะ ก็เลยเอิ้นว่าเพิ่นเป็นต้นตะเคียนสาวครับเพราะว่า มันก็มีหมองแตกหมองแยกออก หลายหมองหลายบอนครับ นี่ก็คืออีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะก็สิเป็นห้อยเข้าเจ้ามาบักมาถากล่ะครับ ผู้ มาเอาเลขเอาเบอร์เนาะครับเนาะ เอาเห็นบ่ครับบ่เห็นเห็นตัวใดกับเบิงอันนี้ก็มาถากมาอีกนะครับนี่ ตรงนี้คือเป็นตรงที่พ่อไสวมาเอา งวดก่อนที่ได้เข้ามา อ่า เป็น เลขสามตัวเข่าตรงๆนะครับคือเข้ามา สามเก้าห้าคืองวดนั้นก็เข้าเก้าสามห้าตรงๆครับหลังจากหันกับบ่ได้มาอีก โดนครับพอได้มา มื้อนี้ก็เลย มาซองผ้าซองเมืองนะครับเด้อ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดก็ขึ้นอยู่กับสายตาของ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาครับ เอา บานสีตั้งกล้องให้เด้อ เอฟ ซี ครับว่าสิเห็นเป็นตัวใดนะครับเนาะ ขอเวลาจากแป๊บหนึ่งครับตั้งกล้องให้ดีๆให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาแล้วค่อยสีเฉลยนะครับเนาะ อืม เอา เอฟ ซี เบิ่งเอาเด้อครับเด้อเป็นตัวใดนะครับเนาะ มาลูบมาเห็น มา เบิ่งแล้วนะครับเนาะมึง อ่าพ่อไสวก็สิเบิ่งก่อนครับว่า อืม เป็นคือคือบ่ อ่าส่วนพ่อไสวก็บ่ทันได้เห็นเนาะครับเนาะว่าเป็นตัวใด อ่าแต่ว่าก็ให้ เอฟ ซี เบิ่งไปก่อนเพื่อสายตาแต่ละคนเฮา ก็ บ่คือกันครับเนาะเพื่อสิเห็นเป็นคนละอย่างอืม เอา ตรงที่ห้อยห้อยเก่าเด้อครับเด้อนี่บ่มีหยังนี่ห้อยเก่าเพิ่นครับบ่มีหยังบ่มีแป้งมีหยังเด้อครับเด้อเป็นห้อยเก่าเพิ่นอ่า อันนั้นไว้เนาะครับเนาะ เอามา สังเกตเห็นตัวนี้แหละครับบัดนี้ คือยาวคือไงเห็นอ๋อมันแม่นบ่เนาะ เนาะ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ได้สิพาไปเบิ่งอีกหม่องหนึงเนาะครับเนาะว่า เอฟ ซี สิเห็นบ่ครับ ครับบัดนี้พ่อไสวก็มาตั้งกล้องให้อยู่ที่ตรงที่เพิ่นเขาเจ้า เอามาถากนะครับมากว่าถากกันเลยนะครับถากไม่ไม่ถากหมู่ สองมือประมาณสองหมื่นแล้วครับเนาะ เพิ่นเฮ็ดเสร็จใหญ่กว้างเลย ก็เลยให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนนะครับเด้อว่า เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใด ฮอยเก่าเพิ่นพ่อไสวบ่ได้เอาแป้งมาลูบนะครับ เอาตามฮอยเก่าของเพิ่นนี่ล่ะ เฮาสิเห็นตัวใดก็ขึ้นอยู่กับสายตาของเฮาใน เอฟ ซี เนาะ ก็ให้ เอฟ ซี เบิ่งไปก่อนครับแต่ว่าพ่อไสวเห็นแล้วครับเห็นชัดเจนเลย เห็นชัดเจนเลยนะครับเนาะแต่ว่าเห็นแค่ สองตัวเท่านั้นครับ บ่เห็นสามตัวนะครับ เอฟ ซี ส่วน เอฟ ซี ที่เห็นตัวใดก็ให้ เอฟ ซี เบิ่งไปก่อนครับ แล้วเฮาก็ ค่อยมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ ว่ามัน แม่นบ่ครับแต่ว่าส่วนพ่อไสวก็เห็นชัดเจนแล้วครับชัดเจนแล้ว เอา เอฟ ซี เบิ่งไปเด้อครับเด้อ เอฟ ซี เบิ่งไปก่อนครับ พ่อไสวก็ เอฟ ซี เบิ่งไปก่อนแล้วก็ค่อยสิบอกค่อยสิแจ้งอีกทีหนึงเนาะครับเนาะว่า เห็นคือกันบ่กับพ่อไสวครับ นะครับเอา เอาครับบัดนี้ อ่ากาสิ แจ้งให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาไม้ซีนะครับเด้อ เอาไม้ซีเบิ่งนะครับ ว่าสิเป็นตัวใด แต่ว่าตัวเลข กะ เบิ่งไปเบิ่งมาเห็นเป็นสามตัวแล้วครับ เอฟ ซี บัดนี้ สามตัวแล้วครับเรียงกันอยู่นะครับเนาะแต่ว่ากระตูมันก็อยู่ห่างเติบครับ มันก็บ่อยู่ในเรียงลักษณะเป็นแถวเลยแหละครับมันยังอยู่ห่างอยู่ครับ เอฟ ซี เอาบัดนี้พ่อไสวกับซีซี่เบิ่งนะครับเด้อ อ้าวส่วน เอฟ ซี ที่เห็นคือพ่อไสวบอก็ขึ้นอยู่กับสายตา เอฟ ซี นะครับเด้อ อันนี้พ่อไสวเห็นตัวนี้นะครับเนาะนี่ครับเป็นเลขสี่ครับเลขสี่อันนี้เป็นเลขเก้าครับ อ่าเลขเก้านะครับเนาะส่วนตัวชี้ชัดเจนที่สุดคือตัวนี้ครับ เอฟ ซี เจ็ดครับ เจ็ดเบื้องตาเป้าก็ชัดเจนตัวนี้เบื้องตาเป้าก็ชัดเจนครับแต่ว่าตัว C นี่ อ่าอาจจะเป็นดำๆมืดๆเล็กน้อย อ่าเดี๋ยวสิขยายให้เบิ่งนะครับเนาะ อืมชัดเลยครับบัดนี้ครับ แห่งขยายแห่งชัดเจนนะครับเนาะ สี่เก้าเจ็ดครับ เอฟ ซี ครับเห็นคือพ่อไสวพารวยบ่ครับ สี่เก้าเจ็ดนะครับแต่ว่าเลขเก้ากับเลขเจ็ดนี่มันที่อยู่ห่างกันจักหน่อยครับ แต่ว่าเลขสี่กับเลขเก้าที่อยู่ติดกันนะครับเนาะ ที่แรกเบิ้งตัว ตัวเรื่องกันกะ คล้ายๆเลยครับ เอา ให้เบิ้งคักๆซะ ที่ว่าปิดบังไว้เนาะครับเนาะ เบิ้งตัวนี้ที่แรกหันพ่อไสวก็ว่ามันเป็นหก เก้าเจ็ด ไม่เห็นสี่เก้าเจ็ดเรียงกันอยู่นี่ครับตัวนี้เทิงๆนี่ อ่า ก็เป็นคล้ายๆเลขหกนะครับ เอฟ ซี อ่ะ ครับอืมเบิ่งชัดเจนแล้วครับ คล้ายเลขหกแต่ว่าตัวเลี่ยงอยู่นี่คือ สี่ เก้าเจ็ดนะครับเด้อขั้นผู้หนึ่งจะหนึ่งก็สิว่าโอ้ยมันเจ็ดตัวนี่ปฏิวัติอีกเนาะครับเนาะตัวนี้ เจ็ดเก้าเจ็ดก็ว่าได้ครับนี่เจ็ดเก้าเจ็ดหรือสี่เก้าเจ็ดนะครับเนาะเบิ่งอยู่ข้างนอกเห็นเป็นเลขสี่แต่ว่าเบิ่งอยู่ในกล่องเป็นเลขเจ็ด เอฟ ซี ครับ ก็ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อทางช่องทำเป็นเพียงแค่แนวทางสื่อ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะขอย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล บ่ได้สนับสนุนให้ เอฟ ซี เล่นการพนันนะครับเด้อ ให้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลขั้นเชื่อก็ตามขั้นบ่เชื่อก็ผ่านเนาะครับเนาะมักกับตามบ่มักก็ผ่านชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ ทางพ่อไสวทำเป็นเพียงแค่แนวทางซื่อๆนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวรวยพารวยแล้วมื้อนี้ก็ให้รวยๆไปตามกันอีกบ่กี่มื้อนะครับเนาะก็ให้ชัยโยชัยโยเฮไปพร้อมๆกัน อยู่สำหรับอยู่ที่ ต้นตะเคียนสาวครับ เป็นต้นตะเคียนสาวครับ เอฟ ซี ครับ ที่ เคยมาเข้าเอางวดก่อนนี่ก็ เข้า เต็มเต็มสามตัวแต่เป็นตัวเต็ดตัวตดนะครับเนาะ บอกผิดบอกถูกเลย เอฟ ซี แต่เป็นตัวตดนะครับด้วย เอฟ ซี ครับ บอแมนตัวตรงครับถืออยู่ต้นตะเคียนสาวนี่ ก็สิได้เป็นแบบนั้นเนาะครับเนาะ ได้ยังไดตาเห็นยังไดก็เว้าไปจังซั่นนะครับ เอฟ ซี บอ แปลบอ เอาอันใดบ่ชัดเจนพ่อไสวกะบ่เอาครับ ต้องชัดเจนสายตาของเจ้าของเบิ่งชัดเจน พร้อมที่สิบอก เอฟ ซี ได้นะครับเนาะ เอานี่ เห็นชัดเจนแล้วครับเนาะเอาซีซีให้เบิ่งอีกทีนึงครับ สี่เก้าเจ็ด หรือว่าเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับ เอฟ ซี ครับนั่นบ่ครับ ตัวนี้คล้ายๆเลขเจ็ดบ่ครับนี่ดำๆนี่ครับมาแต่เบิ้งในข้างนอกปุ๊บตัวนี้เป็นเลขสี่ครับเห็นบ่ครับสี่ ตัวนี้เก้าครับดำนี่ครับครับดำเก้าครับเนาะเก้าตัวนี้เจ็ดชัดเจนเลยครับ เอฟ ซี เอานี่ครับ เบิ้งอยู่ข้างนอกเป็นเก้านะครับเด้อ แต่ว่าเบิ้งอยู่ข้างในก็คล้ายๆเก้าคือสามนะครับมันมียักษ์อยู่นี่นะครับเนาะ ที่จริงขอดหัวเต็มปุ๊บนี่มันก็สิเป็นเก้านะครับเนาะ ก็ขึ้นให้คือให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับใน เอฟ ซี ครับ เอาอันนี้ก็เบิ้งโดดพอสมควรแล้วนะครับเนาะ เอฟ ซี ที่ตีไปได้กับส่วนเป็นส่วนตัวของ เอฟ ซี นะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ ขอให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดียามงามครับ